มาเด้อพี่น้องมากินข้าวงายนำกันครับมื้อนี้ เป็นกับข้าวพิเศษที่ หลายๆคน อยากกิน นั่นก็คือลาบปลาตองครับพี่น้องแต่ว่าลาบปลาตองนี่มันกะ อ่าจะเฮ็ดยากแน่ ยากเตอพุละ มื้อนี้สายัณห์เป็นขันอาสาเฮ็ดสู่หมู่กินครับลาบปลาตอง จับโชว์จังหน่อยนึงคุณอยาก คุณอยากจับโชว์ปลาตองจังหน่อยนึงนะ นี่แหละครับลาบปลาตอง ผักกะ มีผักภูข้าวหรือว่าผักข้าวท้อง ข้าวตองบ่ มาพี่น้องที่ไหน กินข้าวกินข้าวอืม ผมมีเนื้อไทยไทยกินข้าวให้พี่น้องมึงนี่ล่ะ อืม ลาบปลาตองครับ ส่งมาสบายเดี๋ยวคู่ยากกูนี่เป็นยังกูนี่
เป็นน้อยๆจังซี่
ผักกาดขึ้น ขึ้นขนาดได้พี่น้อง
อากาศไต้หวันอากาศเกาหลีนี่
อืม อืม
ตอบสนอง
ลงไปกระเทียม
นี่ได้เงินออก เช้าก็เช้าเด้อ
อืม
สิห้าวก็ห้าว
อืม
นั่งไปเลย
นี่ล่ะสูตรมันแท้ น้อง
จางลง
กลางนู้
ก็ใส่ไหล
อืม
ปลาไม่จำกันติ
ว่าละ อืม เชื่อมปลาตั้งหัก อืม ที่ก็เอาเรามากก
เออ เราละ
นั่นเรา
ใส่ผู้ยังคือสีงานง่ายวะ เอาน้ำปลากัน
อ่า เป็ด
อืมเผ็ด
โอ้ยบาดไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกพริกเหมือนสามถาดคุณ
เออเผ็ดดิ
อืม
พริกดิบเนาะอันนี้พริกผงนะ
อืม โอ้ยแซ่บเลยนี่มันมันย่องจะแซ่บอยู่แซ่บดี แซ่บดี นี่นะเขาเอิ้นแซ่บ
แซ่บเยอะ
แซ่บกว่าอยู่ร้านที่เขาไปซื้อตัวนี่ ว่ามันหยำ เอาอืมกล้วย
ผู้ยักษ์
อืม
อยู่ว่างตำแบบนี้วะ
โอ้หักหัก
ตำแบบไหนวะ ว่ามันจีจางอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวให้จำกันละ
มันต้มน้ำปลาแดกใส่น้ำมันนะ
อืม
ก็เลยย่านห้าปลาแดกเค็ม
อืม
ซื้อหน่อยๆเด้ ตำนั่นนี่เข้าไปเดี๋ยวแบบหลายเลย
เจ้าเฮ็ดเพราะเจ้าขายหลายเนาะ
มันขายบนสองร้อยเป็นจิ
อืม
แล้วทำไม ไปถึง
มันเฮ็ดยาก
ทางนี้ปลาตองหลายพี่น้องครับทางอำเภอสะไคร้นี่
หลายอีหลี ไปตลาดยังมื้อแลงบ่มีมื้อสิบ่มีปลาตอง
อืม
แล้วปลาตองตัวใหญ่
โอ้พี่น้องมาเลยมาเลยแซ่บแซ่บ
ครับ
อืม
กินข้าวก็สวย
อืม
กิน
มาเลี้ยงข้างนู้นไปเขา
กินแล้วโป้งหาง
แข็งแรงอืม
ผมที่เมืองว่ามันอยากจางเนี่ย ว่ามันเขากินเข้มเลย
อืม
มันลืม
อืม ครับเออ แต่ว่าหรือไม่คือเราลองยาลงไปตอนนี้มันก็ กินมาแล้วนะ
คือ
นี่พี่น้องครับผักนี้มันถือกันคักครับลาบปลาตองคือผักภูเขานี่
ข้าว
อืม
ข้าวตอง
ข้าวตอง
ลาบปลาตอง
อืม อืม อากาศเย็น
เจ้าเอากระตุ้น
ถ้าเขาแต่งขาย
อืม
ให้จานเขาสิวางใบตองกล้วย
อืม
นี่ตัดใส่ คุยกันใบตองสีบ
อืม ปลาทูสูตรพิเศษพี่น้อง ปลาทูเข้มเขาเจ้าเฮ็ดเอง
นะกินปลาทูน่ะ
อืม เอา
ปลาทูตอนเอาอยู่ห่วยเด่น
เออ นี่ มาที่ไหน
อย่าแตกด้วยป่ะ บัวเก็บสีข้าวเด้ ซื้อมาเมื่อนั้นก็ว่าแจมให้เนาะ
บ่แซ่บเลยมั้ง
บ่สมทาเอา ข้าวเดียวเนี่ยเขาเจ้าเห็ดเขาเจ้าเห็ดจังไหนจังมาเห็ดข้าวเดียว
ต่อแล้ว
เขาคั่นไว้เถอะ
ตำไป ตำเลยตักเล่นไหม
ลืมใจอย่างไรเขาแบบ
อืม
เอาไว้แตะอยู่เนาะ
กูข้าวกินหลายๆมีประโยชน์
สารสกัดต่อต้านมะเร็ง
พี่น้องครับ เป็นอย่างผมจังบา ปลาทูเฮ็ดเองเพิ่นเฮ็ดเขาเฮ็ดเอง ครับเพราะว่า กะคนอำเภอสาไคน่ะพี่น้องหนองคายน่ะ เขาเจ้าบ่ฮู้ว่า เขาเจ้าใส่ปลาทูสดหรือว่าปลาทูหนึ่งแล้วเขาเจ้าสิมาหมัก มาหมักเพราะหมักออกมาแล้วมันสิกลายเป็นปลาทูเค็มครับพี่น้อง สิเค็ม
สร้างสร้างให้เพิ่นเฮ็ด
เออสั่งให้เพิ่นเฮ็ดแล้ว
แซ่บที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็แซ่บอีหลี หนึ่งล่ะคือไปทอดก็ได้
อืม
บ่จำเป็นต้องสิไปปิ้ง เอาใบตองมาใบตองกล้วยมาห่อมาหมกปิ้งใส่ถ่านไฟ
ความบริ
คือปลาทูธรรมดามันบ่เละครับ อ่ะเอานี่ผู้อยากเอา
อืมกินกันตั้ม
กิน เสร็จแม้เราวะด้วยนี่
แต่แม่หี
เลย
สั่งเลย
อ๋อพี่น้องชิมนี่สบายชิมนี่ละ
หมดตอนนั้น
ของแซ่บ
ทั้งแสบ
อืม
ตำเทือแรกเฮ็ดเทือแรกลาบเหนียว ต่อไปมื้ออื่นอาจสิลาบเหนียวปลาคอให้กิน
นี่พี่น้องเพิ่นถามมาอยู่ อ่าสายัน เมื่อใดสิแต่งงานพะนะแต่งงานกับอันไอ้ไอ้ไอ้เจ้าว่าที่เมียคนใหม่นั่นน่ะ กาเดี๋ยวนี้ก็คือเบิ่งใจกันอยู่พี่น้อง
มันบ่กล้าแจ้งหรอก
บางช่วงไหนบางช่วงอ่า หกเจ็ดมือที่ผ่านมานั่นกะผ่านข้ามไปอยู่ ข้ามไปแต่ว่า เขากะ ว่าบ่อยากให้ไทย เขาเลยไปไทย
นายบ้านเขาเจ้าว่า
ในบ้านเขาเจ้าว่า
เขาห้าม
เขาหาไม่ไทยมานะเลยไปไทยครับ
เมืองลาวบางหม่องเขาเจ้าก็ให้ถ่ายบางหม่องก็บ่ให้ถ่ายดิ
เคยไปงวดนึงที่ไปเนี่ยเลย
เขาสิไปยกกล้องขึ้นนำเฮาโลด
เออเห็นบ้านที่สาวลีนนะ
เออ
แล้วพี่น้องกะ กะเบิ้งกันก้อนละไป อืม
แล้วแต่เขา
แล้วก็เขา
เขาหาพ่อผู้ใหม่ก็แล้วแต่เขา
อืม อืมเขาเขา
เฮาพ่อผู้ใหม่ก็แล้วแต่เฮา
ไม่มันไม่ได้เลย
สิ
อืม
บ่ได้
ก็เป็นมันเป็นหมอพ่อแม่เขาแล้วเอาพี่น้องกินนี่เสียไว้ชั่วโมงละ
เจ็ดปียังไปแต่งก็ได้เนาะ
อืม พี่ยักษ์
อ่ะ
บายบายเนี่ยลูกบายบายละ
เออ บ๊ายบาย
บายบายยกมือบายบายนั่นแหละบายบายอืม
บ๊ายบาย